อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย
อ่าครับผมครับสวัสดีครับผมกันแบนเกม Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม The Infected นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่านี่ชั้นวางของผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับผมเอ้ยยังไม่สิ้นสุดหน้าหนาวเลยนะนี่ก็คือไฟทอร์ชประดับบ้านครับผมนะครับผมนี่เอาไว้ให้แสงสว่างนะสามารถที่จะกด E ปิดเปิดได้ด้วยนะส่วนแปลงผักพวกนี้ก็ผมยังไม่ปลูกนะครับผมเนื่องจากว่าผมมีลางสังหรณ์ว่ามันใกล้จะหมดหน้าหนาวนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะย้ายออกไปนอกบ้านแล้วนะอ่าปุ๊บนี่สังเกตนะครับผมใบไม้ใบหญ้าก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองๆแล้วแต่ว่าน้ำยังแข็งอยู่เลยว่ะน้ำจะเป็นน้ำแข็งอยู่เลยไหนดูซิว่าเครื่องขุดแร่เราไปถึงไหนละอ่าปุ๊บเฮ้ยได้เลยเนี่ย copper ครับผมแล้วก็มีอะไรอุ้ย coal เฮ้ยมี coal มีก้อนหินนะครับผมเฮ้ยเยี่ยมเลยว่ะน้ำมันยังเหลือเยอะเลยนะอ่าใน part นี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปสำรวจอ่าพื้นที่ด้านล่างนะฮะเป็นพื้นที่ที่ใกล้บ้านเราที่สุดละไปดูซิว่ามันมีแร่อะไรให้เราฟาร์มบ้างนะครับผมเพราะว่าในแต่ละพื้นที่มันจะมีแร่ที่แตกต่างกันไปนะฮะเออเดี๋ยวกันนะผมต้องเตรียมพร้อมอะไรไปบ้างเนี่ยเอากล่องเก็บหินไปด้วยดีกว่าผมไม่มั่นใจนะครับผมว่ากล่องเก็บหินพวกนี้มันสามารถที่จะเก็บก้อนแร่ได้หรือเปล่านะแต่ว่าเอาติดตัวไปด้วยครับผมเผื่อว่าจะมีประโยชน์นะอ่าปึ๊บนี่ไปเลยไปเลยฮะเอ้ยโอเคครับผมออกเดินทางกันเลยปิดประตูบ้านด้วยใช่ไหมนี่นะฮะกดตัว N ปั๊บแบกไปด้วยนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะเก็บแร่ได้หรือเปล่านะโอเคครับผมทิศทางถูกต้องลุยกันเลยไปไปครับผมโอ้โหป่านี่อย่างรกเลยเกมนี้อ่าน่าจะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นพื้นที่โล่งๆนะนี่ไงล่ะก้อนหินนะฮะมาเดี๋ยวเรามาทุบกันดีกว่าครับผมดูซิว่าเราจะได้ก้อนแร่อะไรไปบ้างนะฮะอืมปุ๊บก่อนอื่นขอเช็คก่อนนะครับผมมันจะต้องเป็นก้อนหินแบบไหนเฮ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นน้ำทะเลเหรออ๋อเป็นน้ำทะเลครับผมรู้สึกว่าพื้นที่ด้านล่างมันจะติดกับทะเลไงแต่ว่าเป็นน้ำทะเลที่เป็นน้ำแข็งนะฮะอ่าก่อนอื่นปุ๊บเราจะเคาะก้อนไหนก่อนดีก้อนหินเอาก้อนนี้แล้วกันนะปึ๊บปึ๊บไม่รู้จะได้แร่อะไรเหมือนกันนะฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่เห็นมีอะไรแตกออกมาเลยเฮ้ยได้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมแต่ว่าได้ก้อนเดียวไอ้บ้าก้อนหินก้อนเริ่มได้อลูมิเนียมแค่ก้อนเดียวอันนี้เป็น small stone นะครับผมอ่ะเก็บเก็บไปก่อนเหมือนกับว่ากล่องเก็บก้อนหินของเรานะครับผมมันจะไม่สามารถที่จะเก็บก้อนแร่ได้นะฮะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บปึ๊บปั๊บอ่าได้แค่ก้อนเดียวเท่านั้นว่ะไอ้บ้าเอ้ยก้อนเบลเลอร์เบล่า อ่าไหนดูซิตรงไหนมีอีก อ่ะ นี่เราแบกกล่องมาทำไมวะเนี่ยให้ตายเถอะฮะเก็บก้อนแรกก็ไม่ได้ อันนี้คือก้อนอะไร ลองเคาะดูก่อนนะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บอันนี้เป็นน่าจะเป็น small stone นะเนี่ยเอ้ยเป็น clay ว่ะเป็นก้อนดินเหนียวนะฮะเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน ไหนดูซิว่าสามารถที่จะเก็บก้อนดินเหนียวได้ไหมเก็บดินเหนียวก็ไม่ได้ ดูเลยครับผม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนๆก็แบกแล้วครับผมก็เก็บก้อนหินกลับบ้านแล้วกัน อ่าอันนี้คืออะไรครับผม อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนปั๊บ นี่เคาะเลย นี่ อันนี้เป็น อันนี้เป็น small stone นะครับผม อ่ะเก็บมาก่อนไหนๆก็มาละ อ่ารู้สึกว่าไอ้พวกก้อนหินที่อยู่นอกพื้นที่นะครับผมที่เป็นบริเวณที่เป็นลานกว้างๆอ่ะมันจะเป็นก้อนหินหมดเลยว่ะ เออ สังเกตนะครับผมเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไม่เป็นก้อนหินก็เป็นก้อนดินเหนียวอะฮะ ปึ๊บ นี่ไง อันนี้เป็นอะไรเป็น small stone นะฮะ อ่ะเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน เดี๋ยวเราไปลองเคาะก้อนหินที่อยู่ตรงลานกว้างดีกว่าอ่านี่ครับผมก้อนนี้อยู่บริเวณที่เป็นลานกว้างลานโล่งนะฮะ อ่านี่จริงๆด้วยครับผมได้เป็นอลูมิเนียมนะ เฮ้ยรู้สึกว่าแถวนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะเออดีดีดี อ่าไหนตรงไหนมีอีกตรงไหนมีครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมใช่ไหม ปึ๊บ อ่า ขอดูนะครับผมอ่านี่อลูมิเนียม อ่าจำเอาไว้นะครับผมว่าพื้นที่ที่อยู่ด้านล่างบ้านเรานี่คืออลูมิเนียมนะ ไม่รู้ว่าเขตอื่นจะเป็นก้อนอะไรนะครับผมโอเค ฟาร์มมาก่อนฟาร์มมาก่อน อ่านี่ก้อนสุดท้ายของเขตนี้แล้วนะ ลองเคาะดูอลูมิเนียมอลูมิเนียม โชว์ อ่าได้เป็นอลูมิเนียมจริงๆครับผม มาโอ้โหรู้สึกว่าจะได้ก้อนหินซะเยอะนะฮะอลูมิเนียมได้ไม่กี่ก้อนเอง เฮ้ยพวกนี้ก็น่าจะเป็นก้อนหินกับดินเหนียวทั้งหมดเลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นก้อนหินนะ อ่าลองเคาะดูลองเคาะดูครับผม เผื่อจะฟุกเนี่ยก้อนหินทั้งนั้นเลยฮะ เออ โอเค เก็บเก็บมาก่อน ปั๊บ อ่าผมว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะต้อง craft ไอ้นี่ว่ะเครื่องขุดแร่แล้วครับผมแล้วก็เอามาวางไว้ที่นี่สักหนึ่งเครื่องนะเออมันถึงจะ work นะฮะ อ่านี่ก้อนหินเต็มกระบะเลย ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับผม ไป อ่ะมองหาทิศทางกลับบ้านก่อน ปึ๊บไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับมาถึงบ้านก็เอาก้อนหินวางก่อนเลยอ่าอย่างน้อยก็มีก้อนหินกลับบ้านวะก้อนหินนี้ก็ไม่ใช่ว่าไร้ประโยชน์นะครับผมเอามาหลอมเป็นเหล็กได้นะ นี่อ่ะปิดประตูบ้านก่อนปั๊บเดี๋ยวมีคนเข้าบ้านเฮ้ยตายเถอะ อ่ะชแวบไหนดูซิ น้ำก็ยังกลายเป็นน้ำแข็งอยู่นะฮะแต่ว่าฝนตกนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะปลูกผักได้หรือยังนะฮะ ผมว่าผมรอให้น้ำแข็งละลายก่อนแล้วกันค่อยเอาไปปลูกผักแล้วกันผมกลัวพวกผักมันตายนะครับผมเสียดายเมล็ดพืชนะ อ่าก่อนอื่นปุ๊บก็เอาอลูมิเนียมที่เราฟาร์มมาได้นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวดูซิตรงนี้ได้กี่ก้อนละเฮ้ยตรงนี้ได้ copper มาหลายก้อนเลยนะ อ่าปั๊บเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน อันนี้เป็นก้อนหินนะครับเอา copper ไปหลอมนะ นี่มี copper มีอลูมิเนียม อ่ะ โชว์ อันนี้ก็ copper อันนี้เก็บมา อ่ะใส่เข้าไปครับผม โอเคครับผมตรงนี้มีไฟอยู่ นี่อันนี้เป็น iron นะฮะเก็บมาก่อน ปึ๊บ อ่า ใส่เข้าไป อันนี้ก็เก็บมา ไหนดูซิ อ่าอันนี้เป็น fragment นะครับผมต้องทำการหลอมอีกนะฮะ สิ่งที่ผมอยากจะทำมากตอนนี้ก็คือเครื่องขุดน้ำมันนะครับผมแต่ว่าเราไม่มีหนังสือการเรียนรู้นะอาจจะต้องเข้าไปในหมู่บ้านนะครับผมเฮ้ยอันนี้ทำได้ว่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นเครื่องทำความร้อนนะครับผมเป็นฮีเตอร์นะ เออเฮ้ยอันนี้ต้องสร้างต้องสร้างต้องเอาว่ะ จัดมาก่อนครับผมเพราะว่าแถวบ้านเรานะครับผมมันมีแร่โคลอยู่นะเราสามารถที่จะเอาแร่โคลนะครับผมมาใส่เครื่องทำความร้อนได้นะ อ่าปึ๊บอันนี้ ต้องใช้เหล็กนะฮะปั๊บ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 สิบอันนะสิบก้อนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ซอมบี้มาซอมบี้มาฮะ อ้าวตัวมันอยู่ไหนวะ ผมได้ยินเสียงซอมบี้อยู่ไหนล่ะออกมาดิเอาเฮ้ย เอาเสียงมันตีบ้านเรานี่หว่า ไอ้บ้าคนอยู่นี่มาตีบ้านฉันทำไม เนี่ยแหละครับผมหลังบ้านเราเนี่ยแบบเป็นจุดบอดมากๆเลยแต่ว่าผมก็ ผมก็อยากทำแบบนี้ครับผมผมอยากทำบ้านริมน้ำไงเออไม่เป็นไรหรอกบอดก็บอด อ่าปึ๊บเนี่ยซอมบี้มันเข้าได้นะครับผมเวลาหน้าหนาวอ่ะเห็นปะ น้ำมันกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะมันวิ่งเข้าบ้านเราเฉยเลยฮะ เออ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราเอาความเท่และความสะดวกสบายไว้ก่อนนะครับผมมันตักน้ำง่ายดีนะ <laughs> เฮ้ยแกะแกะแกะแหมหวัดดี จึกนี่ไล่ยิงเลยไล่ยิงเลย เอาเนื้อมาเอาเนื้อมา โดนไหมนั่นเหมือนจะไม่โดน ตามไปตามไปครับผมตามไป จึกโดนครับผมโดนอ่า ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหวิ่งวิ่งเข้าป่าไปแล้ว เอาไม่วิ่งเข้าป่าไปเฉยเลยโอเคครับผมตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรกัดชิบหายหมาป่า เอ้ยยิงไม่ถูก นี่แน่เอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่โอเคครับผมโดนกัดไปหลายแผลเลย ไหนโดเซ โอ้โห สามแผลดีนะครับผมเราคราฟ bandage เอาไว้เยอะ อ่ะ ปั๊บ เรียบร้อย ไอ้นี่มันช่างชั่วช้ายิ่งนัก ถลกหนังมันออกมาให้หมด นี่ อ่ะ เฮ้ย แล้วก็นะ ลูกธนูผม หาลูกธนูก่อน โอเคครับผม อ่ะนี่ เจ้าแกะนี่มันล่อเราให้มันโดนหมาป่ากัดนี่หว่า อ่า โอเค เฮ้ย ตัวหนักว่ะ ตัวหนักว่ะ ต้องทิ้งอะไรบางอย่างนะครับผม ค่อยๆเดินกลับบ้าน ค่อยๆเดินกลับบ้าน เฮ้ย ความงกมันจะทำให้เราตาย เอาอะไรทิ้งดีวะ อ่า ธนูนี่บรรจุเอาไว้ก่อน หนังนี่เก็บเอาไว้นะครับผม กระดูกนี่บ้านผมมีเยอะนะ โยนทิ้งไป ปึ๊บ อ่า confirm ปึ๊บ ไป โอ้โห ยังหนักอยู่ว่ะ ทิ้งอะไรดีอ่ะ ไหนดูซิ อ่า กินอะไรดีครับผม กินแตงกวา อ่ะ กินไปเลยฮะ โอเค โอเค โอ้โห แตงกวาแค่สองลูก ตัวเบาหวิวเลย ไป ไหนดูซิว่าแร่ที่เราหลอมไว้ไปถึงไหนแล้ว อ่า ปึ๊บ อันนี้ เก็บมาก่อน อลูมิเนียม อ่า ได้มาแล้วครับผม เฮ้ย ไม่ต้องทำเป็น fragment อลูมิเนียมด้วยครับผม มาถึงก็หลอมได้เลย เออ ดีดีดี ไอ้พวกก้อนหินนี่มันโคตรยุ่งยากเลยครับผม มันหลอมหลายขั้นตอนมาก อ่ะ ปึ๊บ เอาไม้ฟืนมา ไม้ฟืนมา ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก นี่ เอาอลูมิเนียมใส่ไปก่อน ไม้ฟืนยัดเข้าไป ปั๊บ ปั๊บ อย่าให้ขาด อย่าให้ขาด นี่ เปลือกไม้ก็สามารถที่จะมาทำเป็นเชื้อเพลิงได้นะฮะ จุดไฟก่อน อ่ะ หลอมทิ้งเอาไว้เยอะๆเลยนะ ปึ๊บ นั่นแหละ โอเค จุดไฟฮะ อันนี้เหล็กเตาหนึ่ง อ่า โอเค ไปไม้ฟืนก่อน ปั๊บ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  นี่ ตอนนี้ผมต้องการเหล็กนะครับผม เอาไปใส่ในส่วนของเครื่องทำความร้อนนะ อ่า ได้ยัง อ่า นี่ เดี๋ยวดูซิ ตอนนี้เหล็กเราได้กี่ก้อนแล้ว อันนี้ดินเหนียวก็เก็บเอาไว้ก่อน รอก่อนนะครับผมตอนนี้ เฮ้ย รู้สึกว่าอากาศภายในบ้านของเรานี่มันจะร้อนอบอ้าวมากๆกันนะครับผม มันจะทำให้เลือดเราลดนะ โอเค อยู่ห่างๆเตาหน่อยก็ดีนะ <laughs> ผมว่า อันนี้เหล็กที่เราหลอมทิ้งเอาไว้นะครับผมได้ที่แล้ว เอามา เอามาใส่ที่เครื่องทำความร้อน นี่เสร็จเรียบร้อยก่อนอื่น อ่า ไหนดูซิ เขาต้องใส่อะไรลงไปครับผม คิดว่าน่าจะเป็นโค้นะ นี่ไงล่ะ โอ้โห มีอยู่พอดีฮะ อ่ะ เอามา เอามา เอามาให้หมดเลย เก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมดครับผม อ่า นี่ก้อนหินก็เก็บใส่กระบะไว้นะ ผมว่านะครับผมตั้งแต่เรามีเครื่องขุดแร่นะครับผม โอ้โห ชีวิตสะดวกสบาย อันนี้ใส่ได้เลยนะเนี่ย อ่า แล้วจุดยังไง มีแบบ on off ปะไม่มีเหรอ อ๋อ เป็นระบบต้องใช้ไฟแช็กจุดใช่ไหม ปึ๊บ อ่า ติดแล้ว โอ้โห แต่ว่าในนี้มันโคตรร้อนเลยนะ ผมว่า เฮ้ย ถ่านเอาออกได้ไหม ถ่านไม่สามารถที่จะเอาออกได้ครับผม ใส่แล้วใส่เลย ไอ้บ้าเอ้ย ตรงนี้มันร้อนเกินไปแบบผมว่าเอาไปอยู่ห่างๆเตาหน่อยแล้วกัน <laughs> แค่เตาหล่อไม่ก็ร้อนจะตายหายอยู่แล้ว อ่ะ ปึ๊บ ผมว่าในอนาคตนะครับผมผมต้องทำไอ้ห้องหลอมฮะห้องหลอมเหล็กเอาไว้ต่างหากว่ะ ไม่งั้นแม่งร้อนตายเลยฮะ อันนี้ เดี๋ยวผมจะสร้างในส่วนของเครื่องขุดแร่อีกสักหนึ่งอันแล้วกันนี่เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดตั้งที่อ่าตรงที่เราขุดแร่อลูมิเนียมนะฮะ เดี๋ยวกันนะเอาไปวางตรงไหนดีวะ โอ้โหบ้านนี้แม่งเริ่มจะรกแล้วว่ะอ่ะเอาไปวางไว้นอกบ้านก่อนแล้วกัน ปึ๊บ เอ้ยเครื่องเดียวก็พอแล้วเครื่องเดียวพออ่ะทำทีละเครื่องทำทีละเครื่อง ของไม่พอครับผม ต้องการเหล็กแบบรัวๆนะครับผมยี่สิบก้อนแล้วก็ไม้แผ่นประมาณแปดนะฮะ อ่า โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมว่าผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างฮะ เฮ้ยหมูป่าว่ะหมูป่าว่ะ หมูป่าว่ะมาลองอุดอุดอะไรแถวบ้านฉันเฮ้ย ตีแน่จิ้มเบ้าตาแตกโอเคครับผมถลกหนังมันออกมาให้หมด อ่าเรียบร้อย นี่กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เอาเนื้อมาตากแห้งก่อนเลย นี่ ชวบ โอเค แล้วก็เอาแผ่นไม้มาฮะเอ้ยเดินติดว่ะ เฮ้ยมาจอดอะไรขวางทางเนี่ยอ่ะไปจอดไว้นอกบ้านดีกว่า ปึ๊บผมว่าผมต้องเคลียร์ในบ้านแล้วแหละแม่งบ้านแม่งเริ่มรกครับผมเราสร้างบ้านเล็กเกินไป <laughs> เฮ้ยอ่ะเอาแผ่นไม้มา แปดแผ่นครับผมใส่เข้าไปก่อน โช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 อ่า ไหนไปดูซิว่าเหล็กเรามีกี่ก้อนครับ ที่เหลือก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ก่อน อ่าปึ๊บ นี่หนังสัตว์กระดูกก็เอาเก็บไปตรงนี้นะฮะ อ่าปึ๊บเอาเหล็กมาเอาเหล็กมา อันนี้ก็แบ่ง แบ่งครับผม เอาใส่ครับผม อ่า นี่เหล็กอย่างเยอะ เหล็กนี่เป็นอะไรที่แบบขั้นตอนในการหลอมค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะแต่ว่ามีให้ฟาร์มเยอะฮะ อันนี้เอาเป็น fragment นะครับผมห้าชิ้น fragment ห้าชิ้น อ่ะแบ่งมาก่อน ใส่เข้าไป อันนี้ก็เอามาฮะ อ่ะแบ่งห้าชิ้น เฮ้ยให้ตายเถอะ เรียบร้อย นี่ผสมกันไปผสมกันมา ปึ๊บ อ่ะ โอเคเรียบร้อย ไหนดูซิมีเตาไหนที่ว่างอีกหรือเปล่าไม่มีนะครับผมในกล่องก็ไม่มีเหล็กแล้วนะไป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  เฮ้ยในบ้านดูเดโอ้โคตรร้อนนะครับผม เข้าบ้านทุกทีปุ๊บติดมือทุกทีโอ้โหเลือดลดแค่ ไอ้นี่ที่เลือดลดนี่ไม่ใช่โดนอะไรกัดแต่กับผมมันร้อนนะเนี่ย ตายแล้ว พอหายร้อนก็วิ่งเข้ามาใหม่ <laughs> โอ้ไอ้บ้าเอ้ย พออากาศร้อนก็วิ่งออกนอกบ้านนะครับผมพอหายร้อนก็เข้ามาทำงานใหม่ อ่าปึ๊บ หลอมหลอมต่อหลอมต่อ อ่า นี่ เอาเหล็กมา เอาเหล็กมา ปึ๊บ เอาละ เริ่มร้อนอีกแล้ว เริ่มร้อนอีกแล้ว เตรียมเพน เตรียมเพน อ่า ไปละ ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย อากาศมันร้อน ดูเด้ โอ้โห ตาย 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา เร่งมือ เร่งมือ ปั๊บ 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 อ่า ครบแล้ว โอเคครับผม ได้แล้วฮะ เดี๋ยวเราจะย้ายเจ้าสิ่งนี้นะครับผมไปไว้ อ่า ตรงบริเวณที่เราขุดแร่อลูมิเนียมนะครับผม เพื่อที่จะฟาร์มแร่อลูมิเนียมกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องหาน้ำมันก่อน เอาน้ำมันไปด้วยนะ น้ำมัน อ่า นี่ เอาก้อนหินก่อนปุ๊บ อ่า หลอม หลอมเหล็กทิ้งไว้ ปั๊บ นี่ คือตอนนี้นะครับผม สภาวะอากาศในเกมนะครับผม มันเข้าหน้าฝนแล้วนะ แต่ว่าน้ำตรงสระหลังบ้านผมมันยังไม่ ยังไม่ละลายเลยอะฮะ เออ ผมเลยไม่กล้าปลูกผักอะ เฮ้ย ซอมบี้ เอ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ย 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 อีแน่ ไอ้ซอมบี้ อ่ะ ปึ๊บ นั่นแหละ ได้เป็น copper มานะฮะ ไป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  ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้อง อืม เคลียร์ของในตัวก่อน ปั๊บ เนี่ย ดูเด่นน้ำมันยังไม่ ไม่ละลายเลยอะ เฮ้ย ฝนตกแล้วนะเฟ้ย ครับ ออกเดินทางกันดีกว่า เดี๋ยวเราเอาเครื่องขุดแร่นะครับผมไปขุดแร่อลูมิเนียมกัน อ่า นี่ อ่า ตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับผม เฮ้ย มันน่าจะมีพวกเข็มทิศหรือไม่ก็มีอะไรบอกเราสักอย่างนะ จะได้ไม่ต้องแบบหลงทิศหลงทางกัน อ่ะ ไปตรงนี้เลยนะ วิ่งยาวเลยครับผม วิ่งยาวเลยตรงๆเลยฮะ ถึงแล้ว อันนี้ เอาวางไว้ตรงนี้เลย ปุ๊บ กลางลานเลยฮะ แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไป ป๊าบ เครื่องทำงานยัง อ๋อ ต้องกดก่อน ปุ๊บ โอเคครับผม อ่า เดี๋ยววันหลังเราค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ปล่อยไว้นานๆเลย อ่ะ ตอนนี้กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน ผมอยากจะลอง craft ตะเกียงอันนี้ดูอะ ไม่รู้มันจะสว่างหรือเปล่านะครับผม ใช้ iron หนึ่งแล้วก็ copper สองนะฮะ แล้วก็น้ำมันปลา น้ำมันปลาผมจำได้ผมมีอยู่สองขวดนะตอนนี้ อ่า ปุ๊บ มา แล้วก็ copper สองใช่ไหม เอาไปสี่ อ่า ทดสอบครับผม น้ำมันปลา แล้วก็ craft ตรงนี้เหรอ ได้ไหม เอ้า craft ไม่ได้เหรอ อืม อ้าว แล้วมัน craft ยังไงวะเนี่ย อ๋อ หรือว่าต้อง craft แบบไอ้นี่วะ อ่า ปุ๊บ อ๋อ เอามาติดก่อน แล้วค่อย craft แล้วค่อยเอาของมาใส่นะฮะ โอเค โอเค เอาไปวางตรงไหนดีวะ ที่มันสว่างสว่าง วางไว้หน้าบ้านดีกว่า แขวนได้ไหม แขวนไม่ได้ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ของใส่เข้าไป ปั๊บ ติดแล้ว ไม่เห็นจะสว่างเลย โอ้โห เกมนี้ไฟในเกมนี้มันแบบสว่างแบบลำไรเหลือเกิน <laughs> ผมว่าไอ้ torch ของเรานี่มันจะสว่างมากกว่าอีกนะเนี่ย เออ torch นี่มัน craft ง่ายกว่านะครับผม อันนี้ก็ติดไว้หน้าบ้านแล้วกัน อ่ กดหมุนยังไงวะ อ่าปุ๊บ มันสว่างแบบ เรื่อยๆฮะมันแบบไม่ไม่สว่างแบบมากอะฮะโอ้ตายแล้วครับทอสดีกว่ามั้งแบบเนี้ย ผีมาผีมาเฮ้ยมาตีบ้านอีกแล้วนี่นะจิ้มจิ้ม เข้ามาเด็กเข้ามาเด็ก เฮ้ยอย่าตีบ้านเด็อย่าตีบ้านเด็เฮ้ย ไอ้แน่เรียบร้อย ได้เป็นดินเหนียวมานะครับผมโอ้โหไม่คุ้มค่าเอาซะเลย อ่าเดี๋ยวดูซิ ปึ๊บ ครับเป็นตะเกียง เอาตะเกียงหรือว่าทอสเดี๋ยวลองตะเกียงดูก่อนแล้วกัน นี่มันแปะไว้ตรงนี้ไม่ได้วะแต่วางตรงนี้ได้ อืม อ่ะลองดูลองดูเอาแปะไว้ก่อน ปั๊บ อ่าจะได้สว่างสว่างนะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่าเข้านอนกันดีกว่าปลื้บตื่นสักหกโมงเช้าแล้วกันนะ อ่า ปั๊บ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 ตีสี่ตีห้า หกโมง อ่ะเจ็ดเลย เฮ้ยน้ำแข็งละลายแล้วหลังบ้านน้ำแข็งละลายแล้ว ว้าวนี่แหละครับผมผมต้องการสิ่งนี้แหละครับมาเดี๋ยวเราย้ายแปลงปลูกผักนะผมเอามาไว้หลังบ้านเลยดีกว่า นี่มาเริ่มปลูกผักกันดีกว่า นี่ฮะ ในที่สุดก็หมดหน้าหนาวสักทีนะโอ้โหอยู่แบบทุกข์ทรมาน แล้วก็เมล็ดพืชตอนนี้เรามีอะไรบ้างครับผมมีเมลอนนะฮะ อ่ะปลูกเมลอนกันเลย อันนี้เป็นเป็นคอนนะครับผมเอาเมลอนกันดีกว่า นี่เมลอน เอ้ยรู้สึกว่าตอนนี้เมล็ดแตงโมเราจะหมดนะฮะ ต้องไปหาตามป่าอันนี้เป็นข้าวโพด ปลูกไปปลูกไป อ่าน้ำก็ไม่ต้องลดนะฮะเดี๋ยวรอฝนตกอย่างเดียว เนี่ยแหละโอเค อ่าเดี๋ยวผมจะคราฟในส่วนของกระบอกน้ำอลูมิเนียมนะฮะก่อนที่เราจะต้มน้ำกันรู้สึกว่าจะใช้อลูมิเนียมประมาณสามก้อนนะเฮ้ยพอดีว่ะ พอดีว่ะ อ่านี่เรามีอยู่โอ้โห น่าจะคราฟสักสองอันนะ แต่มันคราฟได้แค่อันเดียวฮะ ปั๊บได้มาแล้วครับผมกระบอกน้ำอลูมิเนียม อ่าแล้วก็เอามากรอกน้ำแบบนี้โอเค อ่าอย่างเจ๋งนะฮะ รู้สึกจะบรรจุน้ำได้ประมาณสองร้อยเลยนะเนี่ยอย่างโหดเดี๋ยวผมจะสร้างในส่วนของอ่าบ้านอีกหลังหนึ่งนะอย่าเรียกว่าบ้านเลยครับผมเรียกว่าเป็นฐานเอาไว้รับมือกับพวกซอมบี้คืนจันแดงแล้วกัน นี่เอาไว้บริเวณตรงนี้ฮะ เป็นแบบฐานแบบเล็กๆนะครับผมนี่ เวลาคืนจันแดงปุ๊บผมจะมาอยู่ที่นี่นะครับผมเพื่อที่จะรับมือกับซอมบี้นะ คือขี้เกียจซ่อมบ้านนะครับผมเรื่องของเรื่องแล้วก็เรื่องของเรื่องเราไม่สามารถที่จะคราฟรั้วไอ้รั้วเล็กๆนะครับผมไอ้ที่เก็บไม้อะล้อมรอบบ้านได้ไงหลังบ้านเรามีจุดโหว่อยู่ ต้องใช้วิธีนี้แล้วกันอ่าปุ๊บ แล้วก็ทำที่เก็บไม้นะฮะรอบๆบ้านเลย อ่าปุ๊บ อันนี้เป็นไม้ฟืนใช่ไหม เฮ้ยผมว่าผมคราฟกองไฟไว้สักกองหนึ่งดีกว่า เผื่อไว้กลางคืนนะครับผมจะได้จุดนะฮะ มันจะได้สว่างสว่าง อ่า ปึ๊บ ไหนว่ากองไฟ กองไฟอยู่โหมดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน นี่ไง นี่ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โชว์ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปหากิ่งไม้มาใส่นะฮะ อันนี้ต้องการ ไฟวูดนะครับผม มาใส่เข้าไปใส่เข้าไป ก็สร้างในส่วนของคบไฟนะครับผม เอาไว้สีด้านเลย นี่เอาไว้จุดในเวลากลางคืน จะได้สว่างสว่าง ปั๊บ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  อ่า พอไหมพอไหมน่าจะพอนะ iron fragment แล้วก็ไฟเบอร์ เรียบร้อย นี่ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน นี่ เอ๊ะผมว่านะฮะ เราน่าจะมีกล่องเก็บของอีกสักหนึ่งใบนะครับผม อ่า เอาไว้ใส่ของพวกจิปาถะนะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกันผมเห็นซอมบี้เดินมา ทดสอบเลย ทดสอบเลย เฮ้ย เข้ามาดิโว้ย มาแล้ว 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 ยังไง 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 ปุ๊บ โอ้โห อย่ากระโดนมนต์สะกดครับผม นิ่งชะงัก นี่แน่ เข้าหน้าเต็มๆ โอ้โห เฮ้ย ผมว่านะครับผม ไอ้บั๊กอันเนี้ยไม่น่าจะอยู่ได้นานครับผม สักพักหนึ่งเดี๋ยวทางผู้พัฒนาต้องแก้อย่างแน่นอนครับผม <laughs> เฮ้ย แต่อย่าเพิ่งแก้เลยครับผม จะได้แบบมีทางรอดให้กับเราบ้างนะฮะ อ่า ปุ๊บ แล้วก็กล่องเก็บของนะฮะ ปุ๊บ ปั๊บ นั่นแหละ เอ๊ะ บันไดตรงนี้ผมว่าเอาออกดีกว่า มันเกะกะครับผม นี่ไง เราใช้วิธีการขึ้นไปบนกล่องเก็บของ แล้วก็ขึ้นไปบนหลังคาก็ได้นี่หว่า อ่า นี่ไม้เอาวางตรงนี้ก่อน เออ อย่างนี้ก็ได้ฮะ แฮะ แค่นี้ก็ยิงซอมบี้ได้หมดแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ผมเห็นอะไรสักอย่าง เห็นอะไรสักอย่าง ต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพด อ่า เก็บก่อน เก็บก่อน พลาดไม่ได้เลย ของแบบนี้ นั่นแหละ ไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาคราฟอาวุธนะฮะ เตรียมพร้อมเลย ปั๊บ อ่า กระดูกหนึ่งชิ้นใช่ไหม แล้วก็อันนี้ห้าอัน นี่แน่ นี่ครับผม เป็นห่อกระดูกนะ ไป เดี๋ยวเราไปเสียบไปที่แท่นเก็บอาวุธกัน ใกล้จะมืดแล้ว ใกล้จะมืดแล้ว นี่นะฮะ เอาวางไว้ตรงนี้ เรียกได้ว่าโคตรจะเตรียมพร้อมครับผมสำหรับคืนนี้ ยังพอมีเวลาอยู่ อ่า อันนี้ธนูเรา นี่สองอันแล้วครับผม เดี๋ยวเราคราฟเอามาใส่ให้เต็มเลย อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ ห้าอัน โอเค ครบแล้วฮะ อ่า มา เอาไปไว้ที่ช่องเก็บอาวุธนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นป้อมรับมือกับซอมบี้ของเรา นี่เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม อาวุธเพียบ บอกไว้เลย อ่าธนูมีหอกมีฮะ อ่า ทอสก็มีอยู่หนึ่งอัน ไปผมว่าเดี๋ยวเราไปลองนอนดีกว่าครับผมดูซิว่าคืนนี้จะมีซอมบี้มาเปล่า ปิดประตูบ้านก่อน โอเคเรียบร้อย เข้านอนดีกว่า อ่ามีอะไรต้องเคลียร์หรือเปล่าไม่น่าจะมีอะไรต้องเคลียร์นะ อันนี้ เอาขวานมาก่อนแล้วก็ pickaxe นะฮะ ไอ้พวกนี้ต้องติดตัวไว้เสมอครับผมเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการทำมาหากินของเรา ธนูพร้อม อืม ไปเข้านอนดีกว่า เอวันนี้วันที่สิบเก้านั่นไงว่าแล้วครับผม ว่าแล้วว่ามันต้องมา เฮ้ยทำไมลางสังหรณ์แล้วมันช่างแบบตรงเป๊ะแบบนี้วะเนี่ย อ่ะรอรับมือกับมันตรงนี้แหละฮะ จุดไฟจุดไฟ ปึ๊บ อ่าโอเค จุดไฟตรงนี้ด้วย ปึ๊บ ไหน นั่นแหละ หมายยังเฮ้ยฟ้าเริ่มแดงแล้วฟ้าเริ่มแดงแล้วว่ะ โอเค รอครับผมรออย่างเดียว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วผมเห็นแล้ววิ่งมาแล้วครับผมหนึ่งตัว ติดเรียบร้อยจิ้มไปเด นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห สะดวกสบายครับ <laughs> แค่อยากจะมีสายสิญจน์ล้อมรอบเอาไว้เลย อ่า นี่เรียกได้ว่าเป็นเขตเวทมนต์นะผมป้องกันผี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา นี่แน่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  เข้ามาเดติดเรียบร้อย โอ้โห ดูเลยครับผม ล่วงผอยล่วงผอย มีหรือเปล่า มีอีกก็รีบมานี่เก็บได้ด้วยเก็บของ ปึ๊บ หาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หมดยังหมดยัง อ่าน่าจะครบแล้วมั้งผมว่า คืนนึงมันจะบุกมาประมาณ สี่ห้า ตัวครับผม อ่า นี่ สบายสบาย ไปเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปนอนที่บ้านดีกว่า น่าจะไม่มีใครบุกแล้วมั้ง อ่าโอ้โหทำไมเป็นคืนจันแดงที่แบบ โคตรจะสบายแบบชิลๆมากเลยฮะ คืนแรกที่โดนนี่แบบอย่างหลอนเลย <laughs> อ่านี่นอนได้สบายเลย ตื่นเช้ามา โอ้ อากาศสดใสครับผมก่อนอื่นต้อง ไปที่ฐานกันแล้วก็ดับไฟกันนะครับผมมันเปลืองทรัพยากร ที่จริงเปิดตลอดก็ได้นะแต่ว่า มันเปลือง อ่าปึ๊บ ปิดก่อน อันนี้ปิดไม่ได้ว่ะโอเคปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันอ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย